น้องลิซ่าออกจากเซฟโซนมาไลฟ์คนเดียวในรอบ เจ็ด ปี เฉลิมฉลองครบรอบเดบิวต์ BLACKPINK ช่วงนี้มาการครบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทาง ไอ จี BLACKPINK มาโพสต์อวยพรบลิงค์และก็อวยพร member ทุกคนก็บอกว่าภูมิใจในตัวสมาชิกมากๆ นอกจากนี้ก็มีการมาไลฟ์ใน Weverse หรือว่าเป็น ไอ จี ไม่ว่าจะเป็นพี่จีซูที่มาก่อนคนแรกเลยใน Weverse น้องแชงมาใน ไอ จี ส่วนตัว น้องลิซ่าล่าสุดนี้มาใน Weverse ส่วนน้องเจนนี่นั้นเกี่ยวกับการไลฟ์ยังคงเงียบอยู่ ซึ่งวันนี้เองก็ครบรอบวันที่ แปด เดือน แปด สองพันยี่สิบสาม ทาง วาย จี ช่องทาง Official ของทาง BLACKPINK เขาก็ได้ปล่อยเป็นคอนเทนต์ทำแบบสอบถามของ BLACKPINK ค่ะ ตอบคำถามต่างๆ แล้วก็เขียนคำตอบลงไปน่ารักมากๆ เพื่อนๆสามารถแวะไปชมได้ที่ช่อง YouTube ของทาง BLACKPINK ได้เลยค่ะ ซึ่งคลิปนี้แอดจะพูดถึงน้องลิซ่าค่ะที่ล่าสุดนั้นก็เรียกได้ว่าไม่เคยมาไลฟ์คนเดียวเลย นอกจากเกี่ยวกับโซโล่เดี่ยวของน้องลิซ่าเหมือนเป็นการออกจากเซฟโซนเลยแหละค่ะ ซึ่งน้องก็ได้เผยในไลฟ์ค่ะ รู้สึกว่าเขินๆ ก็เลยไม่ค่อยมีโมเมนต์ที่จะมาพูดคุยกับบลิงแบบเดี่ยวแบบนี้ในการไลฟ์ครั้งนี้ค่ะ ก็จะมีการเล่าเกี่ยวกับผมหน้าม้าพูดไทยพูดอังกฤษด้วย แล้วก็พูดถึงคอนเทนต์ที่ทางช่อง YouTube BLACKPINK เข้าลงไปล่าสุด และก็เป็นการฉลอง เจ็ด ปี ซึ่งน้องมาไลฟ์ค่ะ บอกว่าตอนนี้ก็คือเที่ยงเที่ยงของน้องลิซ่านั่นเองนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าน้องลิซ่าอยู่ไหน ปารีสหรือเปล่า หรือว่ายุโรปสักที่ละนะ อันนี้ค่ะไม่รู้จริงๆ ลุกมาไลฟ์ผ่านช่องทาง Weverse กร้าวใจมากๆ เสื้อเชิ้ตสีขาว เปิดผมหน้าม้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อกล้ามด้านใน feel good สุดๆเลยละค่ะ ซึ่งขออนุญาตนำคำแปลจาก account Rosé Thailand ค่ะ มาเล่าให้ได้ฟังกัน ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ เอาละค่ะ น้องลิซ่ามาไลฟ์ใน Weverse Membership หัวข้อ Blink ปือมาแล้ว น้องลิซ่าบอกว่าว้าวอะไรเนี่ยทำถูกไหมนะ สวัสดีสวัสดีบลิงเหมือนจะเป็นครั้งแรกเลยที่มาไลฟ์สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาที่เกาหลี โอ้แป๊บหนึ่งไม่ใช่สองทุ่มแล้วหรอ เดี๋ยวเราพูดได้ไหมนะ พูดในนี้ได้ไหมคะ จะมีปล่อยคอนเทนต์ของพวกเรา น้องลิซ่าบอกว่าสองทุ่มเวลาเกาหลีแล้วคงจะปล่อยมาแล้ว ตอนนี้ปล่อยมาแล้วใช่ไหมคะ คอนเทนต์ของพวกเรา BLACKPINK สุขสันต์วันครบรอบ เจ็ด ปี แป๊บนะคะพอดีฉันจัดทรงผมยังไม่ได้เลยทำไงดี แล้วน้องก็มัดผมค่ะ พอมัดเสร็จลิซ่าก็บอกว่าผมมันดูแปลกมากเลยนะเนี่ยก็บอกว่าคลิปคอนเทนต์ของเราปล่อยมาแล้วค่ะ น้องลิซ่าก็เลยบอกว่าทุกคนลองทำหรือยังคะแบบสอบถาม อ่า พอไลฟ์คนเดียวภาษาเกาหลีฉันก็คิดถึงพวกคุณค่ะ อ่า ก่อนอื่นเลย ตอนนี้แบตฉันเหลือแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้คะเนี่ย ไม่มีแบตสำรองด้วย แต่ก่อนอื่นสุขสันต์วันครบรอบ เจ็ด ปีมากๆนะคะ บอกตัวเองฉันเองเหรอ บอก BLACKPINK ของฉัน ลิซ่ากล่าวต่อค่ะว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยเลยค่ะ ไม่ทันไรก็ผ่านไป เจ็ด ปีแล้ว ฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลย ยังรู้สึกเหมือนเดบิวต์มาประมาณ สาม สี่ ห้า ปีเอง ไม่ทันไรพอ เจ็ด ปีฉันเองก็ ยี่สิบหก แต่ถึงอย่างไรการได้ฉลองไปกับ Blink แบบนี้ดีมากเลยตลอดเวลาที่ผ่านมา Blink เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้ฉันจริงๆค่ะ น้องลิซ่าก็กล่าวต่อค่ะว่าขอบคุณมากๆ ฉันรัก Blink นะคะ พอมาไลฟ์คนเดียวแล้วทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะ Blink ไม่แปลกๆเหรอคะทำตัวไม่ถูกเลยนะคะ ปกติเวลาไลฟ์คนเดียวเขาพูดอะไรกันเหรอคะ ปกติคุยอะไรกันนะ บอกว่าฉันกำลังทำได้ดีเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ปกติพูดอะไรกันนะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย น้องลิซ่ากล่าวต่อค่ะว่า ถ้าเล่าพวก ที เอ็ม ไอ อะไรงี้ก็ได้แล้วหรือเปล่าคะ ใช่แล้วหน้ามาฉันยาวขึ้นมากเลยค่ะ ดูสิคะ ยาวสุดๆเลย แต่ว่าคิดว่าจะตัดดีไหมลิงคิดว่ายังไงคะ ตัดหน้าม้าอีกรอบดีไหมคะ ตอนนี้ฉันกำลังอ่านคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าลิซ่าสวยแล้วเหรอคะ ไม่ว่าฉันทำอะไรก็สวยงั้นเหรอคะ
그냥 예뻐 LISA요? 아, 뭘 해도 이쁜 건가요?
ลิซ่าก็บอกว่า อ่า แต่ว่าอยู่ๆก็รู้สึกอยากตัดหน้าม้านะ แต่ตอนนี้ก็สบายดี การไม่มีหน้าม้าสบายมากค่ะ มันสบายกว่าที่คิดค่ะ โอ้ว้าว ห้านาทีสามสิบวินาที น่าทึ่งมากเลยอะลิซ่าพูดต่อค่ะว่า บอกว่าถ้าเก็บหน้าม้าจะดูโต ถ้าเอาหน้าม้าลงจะน่ารักหรอ โอ้ ฉันควรจะทำแบบไหนดีคะเนี่ย การดูเป็นผู้ใหญ่จะโอเคกว่าไหมนะ ฉันอายุ ยี่สิบหก แล้วนะคะ แฟนคลับค่ะบอกว่าขอให้พูดภาษาอังกฤษล่ะคะ ลิซ่าก็ถามว่าขอให้พูดภาษาอังกฤษล่ะคะ นี่คือการมาไลฟ์คนเดียวครั้งแรกของฉันโดยไม่มีใคร ปกติฉันจะไลฟ์กับโรซี่หรือพี่จิซูค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่มาไลฟ์คนเดียวกับบลิง เพราะงั้นเลยทำตัวไม่ถูกค่ะ ฉันไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรค่ะ ฉันอยากจะมาฉลองครบรอบ เจ็ด ปีกับบลิงของพวกเรา เพราะงั้นฉันก็เลยมาเปิดไลฟ์ในตอนนี้ค่ะ ฉันไม่มีแบตเยอะมาก ตอนนี้เหลือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยจะมาไลฟ์ไม่นาน และคอนเทนต์เราเพิ่งจะปล่อยมา คอนเทนต์ของพวกเราคือ อันนั้นน่ะ ลิซ่าก็ทำท่าเขียนเขียนกระดาษคำตอบ ทุกคนกระดาษคำตอบภาษาอังกฤษคืออะไรนะ เอิ่ม ตัวอย่างมันเหมือนคำถามแล้วเราก็ต้องตอบ ฉันคิดว่าฉันไม่ได้ทำได้ดีขนาดนั้น แต่ก็โอเค และฉันก็ไม่ได้แพ้ อย่างไรก็ตามฉันอยากจะบอกว่าขอบคุณที่สนับสนุน BLACKPINK มาเสมอ ลิซ่าบอกว่าระยะเวลา เจ็ด ปีเวลาผ่านไปไวมากเลย ฉันยังรู้สึกเหมือนเรายังอยู่มา ห้า ปีเอง ขอบคุณที่อยู่ข้างพวกเราเสมอ
So yeah, I just wanna tell you guys that thank you so much for being a good support to BLACKPINK. And yeah, it's seven years, like time flies, and I still feel like
ลิซ่าก็พูดไทยว่าคิดถึงคิดถึงทุกคนเหมือนกันค่ะ แล้วก็พูดภาษาเกาหลีว่าใช่ค่ะแบตเตอรี่ แล้วก็มีแฟนคลับถามน้องลิซ่าเลยค่ะว่าพูดไทยได้ไหมลิซ่าก็ตอบเป็นภาษาไทยค่ะบอกว่าพูดไทยได้ค่ะโหยพูดไทยที่เปิดไลฟ์วันนี้ก็คืออยากจะมา เขาเรียกว่าอะไรอะมาฉลองลิซ่าก็พูดภาษาไทยต่อค่ะว่ามาฉลอง เจ็ด ปีเนาะมาฉลอง เจ็ด ปี BLACKPINK ก็เลยอยากจะมาคุยกับบลิงซะหน่อยเพราะหนูไม่เคยคุยแบบกับบลิงแบบคนเดียวเลยไลฟ์คนเดียวไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรอะมันเขินน่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไรก็เลยไม่เคยได้มีโอกาสหรือว่าได้ลองเปิดคนเดียว ก็จะมาเปิดกับโรเซ่ไม่ก็พี่จีซูตลอดค่ะ ก็ถือโอกาสครบรอบ เจ็ด ปี BLACKPINK ก็เลยอ่ะลองหน่อยก็ได้ ก็ขอบคุณพี่บลิงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่คอยแบบเป็นกำลังใจมาให้ตลอด
배터리 맞아요. พูดไทยได้ไหม พูดไทยได้ค่ะ <laughs> พูดไทยได้ค่ะ <laughs> เอ่อโอเค พูดไทยโอ้ยพูดไทยเอ่อ ที่เปิดไลฟ์วันนี้ก็คืออยากจะมาเขาเรียกว่าอะไรอะมาฉลองเจ็ดปีเนาะมาฉลองเจ็ดปีเอ่อ BLACKPINK ก็เลยอยากจะมาคุยกับบลิงซะหน่อย เพราะว่าหนูไม่เคยคุยแบบกับบลิงแบบคนเดียวเลยไลฟ์คนเดียวไม่เคย <laughs> มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเขินอ่ะ หนูไม่รู้หนูจะพูดอะไรอ่ะ ก็เลยไม่เคยได้มีโอกาสเลยได้ลองเปิดคนเดียว ก็จะแบบเปิดกับโรเซ่หรือไม่ก็พี่จีซูตลอดแต่ว่า ค่ะ วันนี้ก็ถือโอกาสครบรอบเจ็ดปี BLACKPINK ก็เลย อ่ะ ลองหน่อยก็ได้ <laughs> ก็ขอบคุณพี่บิงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่แบบคอยเป็นกำลังใจมาให้ตลอด
ลิซ่ากล่าวต่อค่ะเป็นภาษาไทยบอกว่าในช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตด้วยคือไปไหนไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตาม ก็จะมีป้ายภาษาไทยทุกประเทศเลย และหนูรู้สึกว่า เอ้ย คือมันมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะแล้วลิซ่าก็สะกดภาษาไทยให้ฟังค่ะ ใจชื้นหรอ ชื่นใจหรอ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
มันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะใจชื้นเหรอ ชื่นชื่นใจเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะคะแบบ คือเราอยู่บนเว
ลิซ่าบอกต่อค่ะว่า คือเราอยู่บนเวทีซึ่งบางทีก็อยากจะบอกว่า คือไปทัวร์บ่อยดีใจอยู่แล้วที่ได้เจอบลิงทุกๆประเทศ แต่บางทีมันก็แบบ condition เราอะ energy เรามันยังไม่มา get ปะ แต่พอได้เห็นป้ายภาษาไทยทุกประเทศเลย มันเลยแบบฮึด มันฮึดสู้ไม่ว่าจะไปประเทศไหนบลิงทุกๆประเทศน่ารักมากๆ
คือเราอยู่บนเวที ซึ่งบางทีก็อยากจะบอกว่า คือมันทัวร์บ่อย คือดีใจอยู่แล้วที่ได้เจอบลิงทุกๆประเทศ คือดีใจดีใจอยู่แล้ว แต่บางทีมันก็แบบ condition เราแบบ energy เรามันยังแบบไม่มา get ป่ะ แต่แบบพอได้เห็นแบบป้ายภาษาไทย <laughs> ทุกประเทศเลย <laughs> มันเลยแบบเฮ้อเออฮึดคือมันฮึดสู้แล้วก็แบบ คือไม่ว่าจะไปประเทศไหนคือ Blink ทุกๆประเทศน่ารักมากๆแบบ
ต่อกันค่ะลิซ่าก็พูดไทยต่อลิซ่าบอกว่าแบบเขา enjoy มากๆ พอหนูได้เห็นทุกคน enjoy หนูก็ enjoy ด้วยหนูก็เริ่มมี energy ขึ้น ก็คือจะบอกว่าไม่ว่าบลิงจะทำอะไร คือหนูเห็นหมดและมันก็เป็นกำลังใจให้หนูจริงๆ อยากขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่ทุกคนคอยเขียนให้ขอบคุณมากๆค่ะ ต่อค่ะลิซ่าพูดว่าไม่ต้องกินกระทิงแดงหรอ อยากจะบอกว่าหนูแอบกินอยู่นะ แต่หนูกินไม่ทั้งหมดนะคะ หนูกินนิดเดียว แล้วลิซ่าก็พูดภาษาอังกฤษว่าฉันยังคงดื่ม energy drink ก่อนเริ่มคอนค่ะ แต่ดื่มแค่นิดเดียวไม่ใช่ครึ่งนึงไรงี้นะ ต่อมาค่ะน้องลิซ่าพูดภาษาเกาหลีบอกว่า จากนี้มาอ่านคอมเมนต์กันดีไหมคะ โอ้วันนี้มันวันแมวสากลเหรอคะ โอ้จริงเหรอ โอเค ฉันคิดถึงลีโอและก็เด็กๆทั้งหมด
오늘 세계 고양이의 날? 오, 진짜? Today is Cat's Day? Really? <gasps> โอเคอืม
แล้วลิซ่าก็พูดเป็นภาษาไทยค่ะบอกว่าขนาดกินนิดเดียวยังขนาดนี้ ถ้าหมดขวดจะขนาดไหน ถ้าหมดขวดหนูนอนไม่หลับแน่เลย
ขนาดกินนิดเดียวถ้าหมดขวดจะขนาดไหน ถ้าหมดขวดหนูว่าหนูนอนไม่หลับแน่เลย <laughs> ถ้าหมดขวดหนูนอนไม่หลับแน่เลย If I drink all of the
ลิซ่าค่ะพูดภาษาเกาหลีบอกว่ามื้อเย็นหรอยังไม่ได้กินมื้อเย็นค่ะ ทุกคนคิดว่าทรงผมฉันโอเคที่จะทำ photo time ไหมคะ แล้วลิซ่าก็โพสท่าเจ็ดต้องทำเจ็ดฝั่งนี้ไหมคะ โอ้ฉันมักจะทำแล้วก็โพสท่ามองเห็นความน่ารักของฉันไหมคะบลิงฉันก็รักคุณค่ะ ทักทายจากสเปนน้องลิซ่าบอกว่าขอให้พูดจีนหรอ ฉันไม่ได้เรียนภาษาจีนมานานแล้วค่ะขอโทษนะคะ แล้วลิซ่าก็พูดจีนค่ะบอกว่ารักนะคะบลิงทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ ไม่เจอกันนานเลยนะคะบลิงแล้วลิซ่าก็พูดเป็นภาษาเกาหลีค่ะฮามากเลยอ่ะฉันทำแบบนี้คนเดียวจริงๆเลยเชียวลิซ่ากล่าวต่อค่ะว่าฉันอยากจะไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะไม่ได้ไปมานานมากๆแล้ว
I want to go to Switzerland. I haven't been there for such a long, long time.
จริงๆนะทุกคนฉันกำลังจะอ่านคอมเมนต์อยู่ผ่านไป สิบสี่ นาทีแล้วหรอ ฉันว่าน่าจะต้องไปแล้วล่ะค่ะแบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะโอเคจากนี้อีกไม่นานฉันน่าจะต้องไปแล้วค่ะลิซ่ากล่าวต่อค่ะว่าแต่ว่าการมาไลฟ์คนเดียวก็สนุกพอสมควรเลยนะแต่ปัญหาคือไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรดีค่ะถ้างั้นในไลฟ์ครั้งหน้าฉันน่าจะต้องลองเขียนเอาไว้สักครั้งแล้วล่ะค่ะว่าจะคุยอะไรกับบลิงดีใช่ไหมคะแบบนั้นดีกว่าเนอะลิซ่าบอกว่าฉันไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรอีกค่ะฉันต้องการเรื่องราวแบบเรื่องสนุกๆมาแชร์กับทุกคนเพราะงั้นในครั้งหน้าที่ได้มาไลฟ์อีกครั้งฉันจะมาพร้อมกระดาษแล้วก็เขียนสิ่งที่ฉันอยากจะคุยกับบลิงคิดว่ามันเป็นไงคะดีไหมน้องลิซ่าก็บอกว่าให้มาเลยเหรอคะไม่ต้องเขียนเหรอคะก็แค่มาเลยน่ะเหรอคะโอเคค่ะทุกคนสุขสันต์วันครบรอบเจ็ดปี BLACKPINK อีกครั้งและขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างและขอบคุณมากๆที่ดูไลฟ์นี้ฉันรู้ว่าฉันอาจจะดูบ้องนิดๆแต่ฉันทำเต็มที่แล้วและหวังว่าจะดีขึ้นในครั้งหน้าขอบคุณที่รับชมนะคะน้องลิซ่าก็กล่าวขอบคุณมากๆที่ดูไลฟ์เดี่ยวของฉันแบบนี้นะคะไว้ครั้งหน้าฉันจะทำให้ดีขึ้นนะคะรักนะคะขอบคุณนะคะบลิงสุดท้ายนี้ก็ทำ photo time bye bye เจอกันที่คอนเสิร์ตนิวยอร์กนะคะ bye จบค่ะ
I know I'm, I know I kind of look silly here, <laughs> but I did try my best and I'm hoping I'll be better next time. <laughs> 안녕. 뉴욕 콘서트에서 봐요.
น่ารักมากๆ ต้องขอขอบคุณค่ะ การแปลจาก account Twitter Rosé Thailand จากคำแปลจะเห็นได้ว่าน้องลิซ่าก็มีการใช้ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลีค่ะเพื่อนๆ และก็ดูประหม่ามากๆ อย่างที่น้องบอกนะคะว่าเขินมากๆ เพราะว่าไม่ค่อยได้มาไลฟ์เดี่ยวแบบนี้ ส่วนมากก็จะมากับพี่จีซู และก็น้องแชงนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นการออกจาก safe zone จริงๆค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากก็เป็นการเมาส์มอยหอยสัง แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ด ปีที่พิเศษมากๆเลยนะคะแถมน้องลิซ่าก็มีมุกโบ๊ะบ๊ะตลกมากๆเลยนะคะ อย่างแฟนคลับถามว่าพูดไทยได้ไหมน้องลิซ่าแปลว่าจริตค่ะ ชีก็ตอบพูดไทยได้ค่ะ แต่ว่าสำเนียงเนี่ยคือต่างชาติมากเวอร์ แล้วก็ตอนแฟนคลับถามเรื่องกินกระทิงแดงค่ะขำมากๆ ตอนน้องเล่าเรื่องกินกระทิงแดงมากนะคะ น้องก็บอกว่าแต่หนูกินไปนิดเดียว แฟนคลับเนี่ยก็เลยแซวว่าขนาดกินไปนิดเดียว energy ก็ยังขนาดนี้ ถ้ากินหมดขวดจะขนาดไหน น้องก็บอกว่าถ้ากินได้ทั้งขวดหนูคงนอนไม่หลับเอ็นดูสุดๆเลยแหละค่ะและที่สำคัญเรื่องบนเวทีค่ะน้องบอกว่าน้องได้เห็นป้ายต่างๆนี่มันทำให้น้องมี energy ขึ้นมาเลยแหละค่ะ เพราะว่าในคอนเสิร์ตเพื่อนๆก็คงจะเห็นน้องลิซ่าชอบอ่านป้าย จะมีท่าที่เป็นตำนานของเขานั่นก็คือการก้มลงไปอ่าน เหมือนสายตายาวประมาณนั้นนะคะ ซึ่งน้องก็ทำทุกคอนเสิร์ตเลยที่จะพยายามไปอ่านป้ายแฟนคลับแบบนี้และน้องก็บอกว่าไม่ว่าจะไปประเทศไหนเนี่ย BLINK ทุกประเทศก็น่ารักมากๆ พวกเขา enjoy มากๆ แล้วก็พอน้องได้เห็นทุกคน enjoy ลิซ่าก็ enjoy ไปด้วย แล้วก็มี energy ขึ้นมา แล้วก็น้องก็บอกว่าไม่ว่าบลิงจะทำอะไรคือหนูเห็นหมดค่ะ และมันก็เป็นกำลังใจให้น้องจริง ๆ น้องก็อยากขอบคุณมากๆ เรียกว่าน้องอ่านคอมเมนต์ทุกคนแล้วก็เขียนให้กำลังใจน้องนะคะ อ่านทุกคนจริง ๆ นี่ก็คือเป็นบทสนทนาต่างๆ เกี่ยวกับการมาไลฟ์ Weverse ในวันนี้ค่ะเพื่อนๆไลฟ์คนเดียวคุยคนเดียว บทสนทนาก็อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยเลยค่ะ ดูจบแล้วค่ะ ก็ปลื้มปริ่มค่ะกับคำพูดคำจาของน้องลิซ่าที่น่ารักมากๆ แล้วก็ออกมาจากหัวใจของน้องที่สุดเลยนะคะ ไม่มีการเติมแต่งใดๆทั้งสิ้น นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ ไม่รู้ว่าน้องอยู่ที่ไหนอย่างไร ก็ส่งความน่ารักเฉลิมฉลองครบรอบเดบิวต์ เจ็ด ปี ผ่านการไลฟ์ Weverse
It. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart.